ขึ้นไปดู ขึ้นไปดูก็ทำแต่งกิ่งไม้ เขาเรียกแบบปะกิ่งไม้ ม้ามันกิน ม้ามากัด หญ้าเริ่มขึ้นเยอะแล้ว ม้าไม่เข้ามา ถ้าม้าเข้ามานี่ มันไม่ขึ้นอย่างนี้แล้วนะ ม้ากินหมด อ่า นี่ไงดอกไม้แม่เขาขึ้นแล้วนี่ไง เนี่ย อืม แต่งกิ่งไม้
Tu vois, c'est arbre, le cheval qui a mangé là, tu vois.
อืม
J'ai déjà préparé avec le couteau
อืม
pour enlever les mauvais morceaux. Je refais une écorce artificielle.
ซ่อมเรียกซ่อม รักษาต้นไม้ เพราะอาคาบอมากัด นี่แหละเรียกรักษาต้นไม้จริงนะเนี่ย
C'est parce qu'il n'y avait plus d'électricité sur le fil.
อืม
Il était en panne. Alors il a su passer.
<laughs> เนี่ยเรียกรักษาต้นไม้ จริง
Et ça, c'est une très belle pomme.
ๆอืม
C'est une grosse pomme.
อืม
La double belle fleur.
อืม
Une très très bonne pomme. Et il y a longtemps que j'ai planté cet arbre.
แอปเปิล พันธุ์ พันธุ์ดีของเขา ก็เลยต้องรักษาหน่อย ให้มัน ให้มันไม่ให้ตาย เอาให้มันอยู่ก่อน <laughs> หมามากิน
C'est une sorte de pomme ancienne.
เนี่ยรอยเท้าม้า
C'est une sorte de pomme ancienne
<laughs> อืม
qui résiste aux maladies.
อืม It the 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 foot from the horse.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> รอยเท้าม้า อย่างนี้เรียกรักษาต้นไม้จริงๆเนี่ย กำลังรักษา What that ชอหลุย
Hein?
What you you put?
Eh bien, c'est un produit.
อืม
Ça, il fait marquer lac
อ่า
balsam.
อืม
C'est une écorce artificielle.
อืม
C'est pour remplacer l'écorce que le cheval a mangée.
อื ม อ่า
Protéger l'arbre.
ทำไม่ให้ต้นไม้มันตาย อยากดูแลรักษาจริงๆนะ ดูแลต้นไม้ I see the flower.
Hein?
The flower.
Which flower?
นั่นน่ะ For your you say your mama.
Ah, yeah, yeah, yeah. Le lilas.
อืม
Un lilas blanc.
ลีลาอืม
Lilas blanc.
ลิลลี่เหรอลีลา
Lilas. L I L A S.
อืม
Lilas. Mais il y a lilas de différentes couleurs. Celui-là, c'est le lilas blanc.
อืม เราก็มีหน้าที่มาดูนะคะ เราก็มาดูมาดูผลงาน มาเช็ค อันนี้เราก็ตรวจตราความเรียบร้อย ดูแลความเรียบร้อย <laughs> ดูแกทำมาดูแกทำงาน
Voilà.
ดูแลรักษาต้นไม้ของจริงอันเนี้ย อันเนี้ยคือดูแลรักษาต้นไม้จริงๆ
Celui-ci, c'est fait. Et t'as vu tous les autres qu'ils ont mangé?
อืม ดอกแอปเปิลกำลังออก กำลังผลิใบ
Hein?
กำลังผลิใบกำลังผลิใบ อันนี้อีกอันนึง อันนี้แก แกก็จะลองทำดูมั้งไม่รู้มันจะ ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ ม้ามากินเหมือนกัน ผลงานของอาคาบอ กับลูซี่
Tu dois tout soigner, hein?
อืม ผลงาน แต่ดีเนี่ย ไม่งั้นหญ้าก็ไม่ขึ้นอ่ะ ถ้า มาก็กินหมด อันนี้หญ้าเริ่มขึ้นแล้ว ที่มาปลูก
Hein?
มาปลูกมาสองปีก่อน หญ้าเริ่มขึ้นเขียวแล้ว ถ้างั้นมาเข้ามานี่กินหมด ไม่เหลือ พอมันขึ้นก็สวย แกจะแต่งกิ่งไม้อีกแล้ว ตัดกิ่งไม้ แต่งให้มัน อันนี้มันสูงเกินไปแล้วนะ ปกติก็จะตัดก่อน อันนี้มันสูงเกิน มันสูงเกินไปแล้ว เมื่อก่อนแกจะแต่งตัด ทีนี้มากลับมาไม่ทัน หญ้าขึ้นเริ่มสวยแล้ว เอากระบอกมากินนะ ตัดดอกไม้ แกต้องตัดอีกแล้วเนี่ย ได้เวลาตัด มองไปนี่เขียวดีเนาะ เขียวสดชื่นอะ ถ้ามัน ขึ้น ดูเขียวสดชื่นดี แต่แต่แกก็ได้เวลาตัดของแกแล้ว นี่ดอกลิลลี่ ดอกลิลา ลีลา ลีลาวดีลีลา แกบอกดอกลีลา ว่ามันเขียวแล้วสวยนะ บ้านนู้นก็เผาอะไรไม่รู้ได้กลิ่นฟันไฟ ทำอะไรไม่รู้แจ๊กแจ๊กแจ๊ก พอมันเขียวก็สวย แล้วก็ตัดได้เวลาตัด เมื่อก่อนสตรอเบอรี่จะอยู่แถวเนี้ย สตรอเบอรี่เต็มเลยแถวนี้ เริ่มจะหิวข้าวแล้ว มันจะไปกินข้าวแล้ว วันนี้ผัดกุ้ง ผัดกุ้งกับผัก อยากกิน ซื้อกุ้งมาวันนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะกุ้ง And uh, Akabo cannot come in no more there.
<laughs>
ฮะ
I, I would like, in, he will no more come, huh?
อืม
Because I not see, huh?
อืม
We were inside.
อืม เข้ามาไม่ได้แล้ว
He will no more come. Not like electricity, huh?
<laughs> เอาที่แกมาทำมันต่ำเกิน เนี่ย ถ้าแกเอาอันอย่างเขียวมันก็จะสูง อาคาบา อาคาบา ลูซี่ เวีย อะไรเวีย อาคาบา เวีย He know แล้ว he not come รู้แล้วว่ามีไฟเข้ามาไม่ได้ ผลงาน กินต้นไม้เขาหมดอ่ะ <laughs> ไปยืนซุ่มอยู่นู่น ทีนี้ก็หญ้าก็ขึ้นสวยแล้วต่อไปเนี่ย
Not come, huh?
No.
He understood.
<laughs>
He understood what I've done.
ม้ากลัว ไฟ ไม่กล้าเข้ามาแล้วเข้ามาไม่ได้แล้วมีไฟ ไฟ ไฟ ไปยืนไปแอบอยู่ตรงนู้น เข้ามาไม่ได้ ไปซุ่มอยู่ ก็ตัดกิ่งไม้ ดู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  ด
After I have to go inside, not now.
ู Inside where?
Here, with the, the tree,
อ่า
to cut inside.
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับอาคาบอได้ อาคาบอไม่เข้ามาไม่ได้ ฝนมาอีกแล้วท้องฟ้ามืดทึบ วันนู้นทำอะไรไม่รู้เสียงก็แก๊กก็แก๊ก
You explained that I put electricity?
Yes.
<laughs>
อยู่ตรงเนี้ย ที่นี่เริ่มเยอะอีกแล้ว ไวรัสเริ่มเยอะอีกแล้วที่นี่ สามพันกว่า อาคาบา อาคาบา ดูสิ กุ๊กู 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 เอ้ยไม่มาแอบเลย <laughs> ไม่แอบแล้ว ไปยืนอยู่ตรงนู้น หลบมุม <laughs> ไม่มาแล้ว เข้ามาไม่ได้ เดี๋ยวหญ้าจะได้ขึ้นเยอะๆ หญ้าขึ้นแล้วจะสวย ดูเขียวดิ เขียวชอุ่มชุ่มสวย หญ้าขึ้นแล้วสวย ตัดกิ่ง ตัดกิ่งแอปเปิ้ล เดี๋ยวดูมันจะเกิด
I see I was not there the, the last time to cut.
อืม
Now it's a little bit uh, the,
เลด
the same width, huh?
อืม
I have to, I have to cut myself.
เห็นเขาทำอะไรก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กบ้านนู้น เหมือนฝนจะตก เหมือนฝนจะตก เหมือนฟ้าจะร้อง เก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้ มาแล้วเดินแล้วเดินไปหาน้ำกินแล้ว <laughs> ลูซี่ เดินไปหาน้ำกิน ไปแล้วไปหาน้ำกิน
Tu nettoyer tout ça.
วันนี้คลิปนี้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ให้มาดูอีกว่าจะทำอะไรต่อไป อยู่กับไม้ อยู่กับต้นไม้ อยู่ตรงนี้แหละ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ก็อยู่อย่างนี้แหละ ไปเที่ยวไม่ได้ หญ้าเขียวดีจังเลย ชอบ เขียว เขียวดี บายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊ทิพย์พาเที่ยวค่ะ